หลังจากที่ไถนาหว่านข้าวแล้วเราก็มาถางป่าพี่น้อง พี่อยู่โคกอยู่ป่าพี่ มาถางป่าไถนาหว่านข้าวแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ถางป่าต่อบัดนี้ พักเที่ยงก่อน ฮ้อน ถางป่าได้บ่ทันหลายดอกพี่น้องเอ้ยเราก็ถาง น้อยเดียวเบิ่ง นี่ โอ้ ซ่อมแซมไปนำเนาะ ไม้มันจังใหญ่ไว ซ่อมง่าซ่อมหยังมันออกตัดพุ่มไม้น้อยๆตามเงาไม้ออก จงแต่ต้นใหญ่ไว้ ต้นสำขาขึ้นเมื่อนี่ก็จงไว้เนาะ ต้นน้อยก็ถางถิ่ม งามต้นใหญ่ คันเราบ่ถางมันให้ก็หกไปเรื่อยๆเนาะ ถางออกก็แปดไปนำ มาทางนี้ให้เบิ่งเห็ดเผิงนี่ เห็ดเผิงเก็บใหม่ๆสดๆ <coughs> อันนี้เป็นเห็ดเผิงหยังพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้บ่จักชื่อเห็ด อันนี้จักเห็ดเผิงหยังเนาะ จักชื่อเห็ดว่าแนวใดเห็ด ฮู้แต่ว่าเห็ดเผิงบ่ฮู้ว่าเห็ดเผิงหยังมีหลาย เห็ดเผิงเนาะมีหลายชื่อเห็ดเผิงก็ อีกดอกหนึงแฮง ดอกใหญ่ๆ อีกดอกหนึงเขาเก็บมาไว้พู้อยู่เถียงนาเลย เก็บมาไว้เถียงเลย อันนี้เก็บนำหลัง ดอกงามๆแข็งๆ แกงคือสิแซ่บเนาะหวานรวยรวย เราสิกินข้าวเที่ยงบัดนี้ อาหารนอกถือมาคักแน่ติบข้าวพร้อมครบชุดน้ำกิน แนวกินเฮาก็มีอยู่ปลากระป๋อง <laughs> เจียวปลาแดก ปลาแดกบ่ทันเฮ็ดแจ่ว ติบข้าว ถือจกมานำเสียมจก ไปขุดหากไม้ แต่ว่าบ่ทันได้ขุดดอกพู้ สิถางก่อน ถางแล้วจึงสิขุดหากไม้ออกนำพร้อม นี่บ่อนกินเฮา กินอยู่ร่มไม้ เย็นสบายพี่น้องเอ้ยโอ้ย ธรรมชาติ กินข้าวอยู่ดงอยู่ป่าจั่งแม่นแซ่บจั่งแม่นนัว คัก กินแบบบ้านๆ กินแบบบ้านนอก <laughs> กินข้าวอยู่ไร่อยู่นา บรรยากาศ สดชื่นแจ่มใส กินข้าวนอกบ้านมื้อนี้ กินข้าวอยู่ป่า กินข้าวป่าข้าวดงโอ้ อื้อ ดึงแฮงพัดขี้ดินคูเข้าถั่วซะเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่เมนูเฮาก็คือ ปลาแห้ง ก็มีอันผักบัว สำหรับไว้ยำกินกับแจ่วปลาแดก แซ่บสุด นี่อันนี้ แจ่วเฮาถือมาแต่เฮือน เดี๋ยวสิเอาปลาแดกเทใส่ นี่แจ่วปลาแดก ปลาแดกขวด กับปิ้งปลาหักสุด อ่ะพี่น้องมาบัดนี้ อยู่ป่าอยู่ดงแซ่บๆกินผู้เดียวแซ่บผู้เดียวเด้อนี่ ผู้ใดอยากมาเด้อผู้ใดอยากมามามา กินผู้เดียวมีคนจับกล้องให้ซ้ำบัดนี้ <laughs> อย่ามาคนจับกล้องให้ก็บ่มีพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องมามากินข้าวข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ยทั้งหมดทั้งหยังผู้ สมปีสมป่น <laughs> หมดแกลนแซ่ๆอยู่ หมดครบหัวแล้วมึง ข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เขาอยู่ป่า ปิ้งปลาแห้ง เจียวปลาแดก แซ่บๆอืม แซ่บอันนี้กินอยู่ป่าอยู่ดง ใครแต่บ่แดดมื้อนี้ มื้อนี้อากาศ สดชื่น อากาศเย็น บ่ร้อน เฮ็ดเวียกก็บ่เมื่อย ผักก็บ่อึดพี่น้องเอ้ยแถวข้าง เก็บกินโลดนี่ ผักก็หลายอยู่ป่าธรรมชาติ อืมผักติ้ว ใหม่ ผักติ้ว อยากแห้วแหละเพราะเราตัดต้นมัน <laughs> ใบมันอยากแห้วแล้ว แซ่บคือเก่า ไอ้คิวเมื่อบ้านแต่วัน ป้าเพิ่นลงมาเอา ไอ้คิวบ่ได้อยู่ครับ โอ้นัวคัก ปลาแดกขวดนะ บนตั้งโทรศัพท์ก็ไม้ค้ำไว้ บ่ได้มีขาตั้งกล้อง บ่ได้ถือ ไม้ค้ำหน้าจอไว้ ตั้งใช้ไม้ไว้ ปิ้งปลาแห้งก็จากใหม่น้อยนึง พอไฟแห้ง เผาหลายเวียก กินเขาแล้วเขาสิขุดหากไม้ต่อบัดนี้ ทางให้มันแล้วแล้วก็สิขุดหากไม้บัดขุดหากไม้ออก เขาอยู่อยู่หน้าพี่น้องเอ้ย สมัยเช้าหน้าเนาะ ก็ต้องกิน แบบ กินน้ำดินยุ่มดินกินน้ำทราย ก็ต้องกินแบบหรูๆเพราะว่าเราบ่มีชีวิต แบบหรูๆ บ่แม่นชีวิตติดหรูพี่น้องเอ้ย ชีวิตติดติดดิน โอ้แซ่บอีหลี <coughs> มาก็อยากนำ มาก็นั่งเผามันหอมปลาแห้ง ปลาแห้งจากแม่น้ำโขง ปลาแม่น้ำโขงก็เอามาแซะ ตากแห้ง หอมหอมแซ่บ เลยบ่เคยกินมากินเบิ่งเนาะ สิติดใจ รับรองว่าแซ่บ นัว คัก เป็นน้ำหิวข้าวบ่หรือแนวใด เป็นน้ำเมื่อยบ่เบียกเมื่อย ก็กินแซ่บแต่ว่า ประเด็นก็หอมหอมคือว่า เดี๋ยวเห็นยังก็จะแซ่บไปเบิดพี่น้องเอ้ย กินผู้เดียวก็ยังแซ่บ แล้วจะกินหลายคนเนาะ ยันยากกันกินอยู่ ปลาแห้ง อืมจุบเจียวปลาแดก แต่ก็ว่าผักบัว คุยใช่ อืม ผักบัว แน่เหี้ยซับ มันมื่น ผักบัว จำเจียวปลาแดก คำขาวคุยปลาแดกอีก อืม แซ่บ คัก อืม กินคำขาวใหญ่ๆ จำเปะจำเปะโลด อืมมันกินข้าวแซ่บ จะอ้วนแต่พี่เถอะเด้อพี่น้องเว้ย อืม จะอ้วนสิพี่ไปหนา หมดกระไร หมดแดง หมดแดงสิห้ามมาต้นไก่เขาป้าล่ะ หมดแดงไตทั้งหัวทั้งหาง กลางปักแขว ลมพัดวีวีวีปุ้ย แล้วมันเย็น กินหอดย่ำอันนะ กินเห็นย่ำเผากา อากาศแบบนี้ย่ำเผากา น้ำเผาตะกายังงอดกินกา อากาศเย็นแบบนี้นอนรับ นอนรับปลาตะกางัวผ้ากา อากาศแบบนี้เป็นแต่นอนเว้น อืมกินบ่จักอิ่มจักเทื่อ กินแต่เฮิงยังบ่อิ่มอยู่พี่น้องเอ้ย ยังแซ่บเป็นหนา คุ้มคอเลยเนี่ยกินหลาย มันแซ่บ เผ็ดบัด กุ้ยปลาแดกหลายผัดเผ็ดบัดนี้ มีแต่เห็ดคำใหญ่พี่น้องเอ้ย มีแต่เห็ดคำใหญ่ๆคำขาว นอนแค้นข่าวตายอยู่ป่าผู้เดียวเฮ็ดได้เนาะ แค้นข่าวตายอยู่ป่าบ่มีไผมาส่องเบิ่ง <laughs> โอ้แมงวันหลาย อยู่ป่าอยู่ดง ทั้งหมดทั้งแมง สนั่น เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิได้ขอลา คลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมคลิปต่อไปสบายดีพี่น้อง